วันนี้นะครับกลุ่มปตท.ได้เข้าช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนนะครับ โดยสายงานระบบท่อส่งก๊าซสนับสนุนโฟมดับเพลิงในเบื้องต้น 250 ลิตรนะครับ บริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชนสนับสนุนโฟมดับเพลิงจำนวน 6,800 ลิตร รวมถึงรถดับเพลิงพร้อมจำนวนเจ้าหน้าที่ที่ร่วมปฏิบัติการ บริษัท NPC Safety and Environmental Service จำกัด ซึ่งเป็นบริษัทในกลุ่ม PTT Global Chemical จำกัดมหาชน ซึ่งมีความเชี่ยวชาญในการดับเพลิงกู้ภัยและระงับเหตุฉุกเฉิน ได้ส่งผู้เชี่ยวชาญพร้อมเจ้าหน้าที่ร่วมปฏิบัติการนะครับ เพื่อให้คำปรึกษาและช่วยเหลือการดับเพลิง พร้อมอุปกรณ์หัวฉีดน้ำดับเพลิงแบบ Fix Monitor นะครับ หุ่นยนต์ดับเพลิงและโฟมดับเพลิงจำนวน 3,000 ลิตรสำหรับใช้ในการระงับเหตุ อีกทั้งนะครับโรงแยกก๊าซธรรมชาติปตท.พร้อมกลุ่มความร่วมมือช่วยเหลืออุปกรณ์นะครับ ซึ่งเป็นการรวมตัวของทีมตอบโต้เหตุฉุกเฉินในกลุ่มโรงงานนิคมอุตสาหกรรมพื้นที่มาบตาพุดและใกล้เคียงจังหวัดระยอง เตรียมพร้อมให้การสนับสนุนโฟมที่ใช้ในการดับเพลิงดังกล่าวอย่างต่อเนื่อง ที่มาเพจน้องป.3 วันนี้วันที่ 5 เดือน 7 ปี 2564 ดินน้ำลมภัยรายงาน